หกราศีดวงมหาเศรษฐีนะคะ ช่วงนี้ดวงคุณกำลังจะมีโชคได้จับเงินล้าน มาดูกันเลยนะคะว่ามีราศีไหนบ้าง ราศีที่หนึ่งคือราศีกุม เป็นราศีที่มีความโชคดีนะคะกำลังจะเข้ามาหา ราศีที่สองราศีเมษ เป็นราศีที่โชคดีทางด้านการค้าขายออนไลน์นะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ราศีที่สามคือราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีที่มีคนนำโชคมาให้นะคะ ราศีที่สี่เป็นราศีเมถุน ราศีนี้จะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับโชคใหญ่นะคะ ตัวนี้ ราศีที่ห้าเป็นราศีกัน เป็นราศีที่มีกุศลหนุนนำมาดีนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ราศีที่หกคือราศีพิจิก เป็นราศีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้โชคให้ลาภ คุณจะได้จับเงินล้านนะคะ มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ รับโชคก้อนใหญ่ก้อนโตไปเลยนะคะ ราศีนี้